ขอถวายพระพรไทยองค์ภูมิ แด่องค์มหาจักรีปกเกล้า ขอทรงพระเกษมศรีสุขสรานยิ่งเทิน เป็นมิ่งขวัญปวงข้าแซ่สองสดุดี ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า บริษัท 2S2P Entertainment จำกัด Hotline Thailand เป็นรายการที่เหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริง
เราสองคนในฐานะประสบกนิกรชาวไทยนะคะ ขอให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงโดยเร็ววันค่ะ
ครับขอให้ทรงอยู่เป็นร่มโพร่มไทรแก่ปวงชนชาวไทยตลอดไปนะครับขอให้พระองค์ทรงพระเจริญครับ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะได้เวลามาพบกันเช่นเคยกับ Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริงทางททบ 5 ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 9:35 น.ค่ะ ช่วงแรกวันนี้เราไปร่วมแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลลูกตัวอย่างกตัญญูครั้งที่ 3 ประจำปี 2557 ในโครงการเฉลิมพระเกียรติองค์ราชันกันค่ะ
Hotline บันเทิง
สนับสนุนโดย All New Corolla Altis S Sport So Excited นับเป็นบุคคลตัวอย่างให้กับเยาวชนทั้งประเทศค่ะ ในการประพฤติปฏิบัติตนในทางที่ดีงามสำหรับบรรดาดารานักแสดงที่เข้าร่วมรับรางวัล ลูกตัวอย่างกตัญญูประจำปี 2557 ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการเฉลิมพระเกียรติองค์ราชัน รัฐราชร่วมใจพักรักสามัคคี ถวายความดีเพื่อพ่อหลวง ซึ่งงานนี้จัดขึ้นที่อาคารหอประชุมกรมประชาสัมพันธ์ค่ะ โดยพิธีมอบรางวัลได้รับเกียรติจากหม่อมราชวงศ์สมลาภกิติยากร เลขานุการในพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศเป็นประธานในการมอบรางวัล ส่วนดารานักแสดงที่ได้รับรางวัลลูกตัวอย่างกตัญญูประจำปี 2557 ได้แก่ เตยจรินพรจุนเกียรติ มินพิชยาวัฒนามนตรี มิ้นชาลิดาวิจิตรวงทอง และสาวเบลล่ารานีแคมเปญค่ะสำหรับโครงการเฉลิมพระเกียรติองค์ราชัน รัฐราชร่วมใจพักรักสามัคคี จัดทำขึ้นเพื่อปลูกฝังจิตสำนึกที่ดีให้กับเยาวชน ที่จะเป็นพื้นฐานในการพัฒนาประเทศในอนาคต ส่วนทางรายการ Hotline Thailand ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลทุกท่านด้วยค่ะ
การเป็นลูกที่ดีของคุณพ่อคุณแม่เนี่ยไม่จำเป็นจะต้องทำอะไรหวือหวาคือเราประพฤติดีเชื่อฟังคำสอนของคุณพ่อคุณแม่คือรู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควรแค่เนี้ยมินว่าพ่อแม่ก็ภูมิใจแล้วค่ะ
Hotline Thailand.
Hotline Thailand.
และในช่วงนี้นะคะเราจะไปติดตามผลงานโครงการพัฒนาการวิจัยการเกษตรของกรมประมงที่จังหวัดสุพรรณบุรีกันค่ะ
ข่าวดีมีให้ดู สนับสนุนโดย คัมรี่ ผู้นำทำในสิ่งที่คนอื่นคาดไม่ถึง ข่าวดีมีให้ดูวันนี้เป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรค่ะ เมื่อคณะวิจัยกรมประมงไทย สามารถเพาะพันธุ์ปลาม้า ปลาเสือต่อลายเล็ก ที่กำลังจะสูญพันธุ์รวมทั้งการฝังเนื้อเยื่อเพื่อเลี้ยงหอยมุกน้ำจืดได้แล้วโดยสำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตร องค์การมหาชนหรือสวก.ได้นำคณะสื่อมวลชนไปเยี่ยมชมผลงานการวิจัยของกรมประมงที่จังหวัดสุพรรณบุรี ซึ่งที่นี่ได้วิจัยการเพาะเลี้ยงปลาม้าและปลาเสือต่อลายเล็ก ซึ่งปลาทั้งสองสายพันธุ์เป็นปลาที่อาศัยอยู่ตามธรรมชาติและกำลังจะสูญพันธุ์หลังจากใช้เวลาวิจัยผ่านไปประมาณ 2 ปีเศษ คณะทีมวิจัยก็สามารถเปลี่ยนพฤติกรรมลูกปลาม้าและลูกปลาเสือต่อลายเล็ก ให้กินอาหารเม็ดแทนอาหารสิ่งมีชีวิตได้ พร้อมกับเลี้ยงในระบบน้ำหมุนเวียนจนลูกอ่อนสามารถอยู่รอดได้ และสามารถปล่อยกลับสู่แหล่งน้ำธรรมชาติต่อไป รวมทั้งสามารถต่อยอดให้เกษตรกรเพาะเลี้ยงในกระชังได้อีกด้วย
ในอนาคตนะครับปลาเสือตอก็คงจะต้องเป็นปลาสวยงามที่คือตอนนี้ความต้องการของตลาดมีเยอะนะครับก็คือในปีแต่ละปีเนี่ยเห็นเขาบอกว่ามีการขายกันแถวตลาดนัดจตุจักรเนี่ยหลายแสนตัวต่อปี ถ้าเราสามารถจะเพาะเลี้ยงได้ไม่ต้องไปจับจากแหล่งธรรมชาติ มันก็จะเกิดธุรกิจขึ้นมาอีกแบบหนึ่งครับ
จากนั้นคณะสื่อมวลชนได้เดินทางไปเยี่ยมชมการเพาะเลี้ยงและฝังเนื้อเยื่อหอยมุกน้ำจืด ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดจังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งที่นี่คณะทีมวิจัยสามารถเพาะเลี้ยงหอยกาบให้มีอายุ 2 ปี พร้อมกับทำการฝังเนื้อเยื่อเพื่อสร้างเม็ดมุกในหอยกาบอีกตัว และเมื่อหอยกาบอายุครบ 4 ปี ก็สามารถผลิตเม็ดมุกได้เองจุดเด่นเม็ดมุกจากหอยมุกน้ำจืดนี้ ให้เม็ดมุกที่งามแวววาว และมีสีสันทั้งสีขาว สีม่วงแดง และสีเขียวสดใสอีกด้วย
Hotline Thailand.
และช่วงนี้นะคะเราจะไปชมบรรยากาศการมอบสิ่งของเครื่องใช้ให้แก่ชาวชุมชนตองเหลืองหรือว่าชุมชนมาลาบรี โดยกลุ่มคาราวานไฮลักวีโก้แชมป์ King of Off-Road 2014 ที่จังหวัดน่านกันค่ะ
Sport Hotline สนับสนุนโดย สิงห์ Discover 500 Galapagos แค่คุณเปิดโลกก็เปลี่ยน การสนับสนุนการศึกษาให้แก่เยาวชนนับว่าเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง โดยเฉพาะในที่ห่างไกลและในถิ่นทุรกันดาร ทำให้บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดและห้างหุ้นส่วนจำกัดโตโยต้าน่าน ผู้จำหน่ายโตโยต้า พร้อมด้วยสมาชิกโตโยต้าออฟโรด ไฮลักซ์วีโก้แชมป์ King of Off-Road 2014 รวมใจรวมพลังเดินทางด้วยรถยนต์ระบบขับเคลื่อน4ล้อ โดยตลอดการเดินทางต้องพบกับอุปสรรคต่างๆ ทั้งทางลาดชัน หลุมโคลน เส้นทางขาด เส้นทางที่มีลำน้ำตัดผ่าน ซึ่งก็สร้างความตื่นเต้นและความสนุกสนานตลอดการเดินทาง ที่สำคัญสมาชิกยังได้ร่วมสัมผัสกับบรรยากาศธรรมชาติที่งดงามตลอดเส้นทาง ทั้งนี้เพื่อไปร่วมมอบสิ่งของเครื่องใช้และอุปกรณ์การเรียนให้กับศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก รวมถึงมอบเสารั้วให้กับชุมชนตองเหลือง หรือชุมชนมาลาบลีจังหวัดน่าน ซึ่งมีคณะครูและน้องๆนักเรียนรวมถึงชาวบ้านในชุมชนตองเหลืองให้การต้อนรับ โดยมีการแสดงพื้นบ้านของชาวตองเหลืองให้กับสมาชิกได้รับชม ทั้งนี้ยังได้รับเกียรติจากตัวแทนบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดและห้างหุ้นส่วนจำกัดโตโยต้าน่าน พร้อมด้วยสมาชิกโตโยต้าออฟโรด ไฮลักซ์วีโก้แชมป์ King of Off-Road 2014 ร่วมส่งมอบ
ทริปนี้นะครับเราได้มาร่วมกันทำความดีด้วยการสร้างกำแพงนะครับให้กับชุมชนชาวผีตองเหลืองนะครับ ซึ่งเขาอยู่กันอย่าง บ้านๆนะครับพื้นๆเลยนะครับ เรามาร่วมกันส่งมอบความสุขให้ชาวบ้านนะครับ ได้มีความสุขมากยิ่งขึ้นกับ Hilux Vigo Champ ครับ
ขอขอบพระคุณรถยนต์โตโยต้าที่ให้การสนับสนุนรายการ และขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่กรุณาติดตามรายการของเรามาตลอดค่ะ พบกับ Hotline Thailand ได้ใหม่ทางททบ 5 ในวันพรุ่งนี้ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริง